เออโดนระเบิดคน
อืม ไม่ต้องไม่ต้อง
เนาะ ว้ายโซเฟีย อ๋อเพื่อนเก็บหมดเลยระเบิดเพื่อน
โดนช็อตแก
โอ้โห
โดนช็อตไปด้วย
เฮ้ย
เข้าห้องรวดเร็วแล้วกัน
อุ๊ยโซเฟียเอาไปอีกแล้วโซเฟียอยู่ครึ่งหลอด แม่เอ
อุ้ย้เยี่ยแม่ง
ย
โซเฟีย
เออ
อ่ะมีการเคาะหย่อย เตรียมมันน่าจะมาด้านเนี้ยนี่ไงมาละมาละ โอเคโอเค
เออตายแล้วสิโซเฟียอืม
ตัวเดือดตายแล้วเลยตัวหนึ่งระวัง เข้ามาละ
ว้ายว้าย
ปิดไม่ทันแม่ง
สายลับ แม่บ้าน
ตกใจสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่พื้น
สิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจ
แกคิดว่าแกจะเหยียบฉันตายแบนได้
โอ้โห ต้องเกี่ยวกาดกว่านี้เธอเกี่ยวกาดกว่านี้
อาตยางการฆ่า
เฮ้
โยนแม่นจัง
ย เดี๋ยวมันแม่นดีวะเฮ้ย อาเชียมีอีกแล้วเหรอ
นั่นน่ะมิว
อาเชียมี อุ้ยเหี้ยแม่งเกือบไป
อยู่นี่นะซ่อนอยู่ มีระเบิดปลาเลยพี่ต่อ
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยนี่มันเอามา อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ปลาเลยปลาเลยมุมมึงเนี้ย
หนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้ยเหี้ยเหี้ยหยุดยิง
อ้า
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันจะ เฮ้ยยังไงนะโอเค
ได้อยู่
อันที่ยามีไม่จะระเบิดหน้าพี่
ล้มกันหมด
เออนั่นแหละ
เมื่อกี้เห็นภาพพี่ต่อล้มจิมมี่ล้ม
ไอ้ตอนที่โยนระเบิดเข้าไปแล้วอะโอ้โหพุ่งออกมาสองตัว ต้องคอนเซนเตอร์แล้วไงมันนะ ตู้เต่าบิน
เขาติดต่ำนะบทชีดำ
เหมือนฉันสนใจอ่ะ
นิดนึงไหม
ไม่
ต่อมาก็พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วแสงเหมือนเดิมแล้วก็ระเบิดตายเป็นกบ
แล้วอีกอย่างต่อให้
ที่
ตาย
จิม
ไฟ
เป็นตัว
มี่ห้ามฉันก็จะวิ่งเข้าไปอีก
แตกอยู่หน้าบ้าน
จิมมี่ห้ามทามาหน่อย
จิมมี่ไม่ห้ามหรอก จิมมี่ไม่ห้ามหรอกจิมมี่ด่า
เออไปแล้ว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 
เย้
ไปเลยไปเลยเออนั่นแหละนะ
ตรุม
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไป โอ้ยยังไม่เข้าหลังโอ้โหโอ้โห มีตัวปะ
กดย่อลงเลยจิมมี่กดย่อลงก็ได้เร็วกว่า
อ๋อมันลงมาตรงนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ใช่
ไม่รู้อะไม่เคยรู้มาก่อนเลย
กดย่อลงจะเร็วกว่า
งง10 นาทีจริง
หมอมันแม่นอะ
นี่นะ เข้ามา
เข้ามาแล้ว ฝั่งขวา ไม่ไหว
เพื่อนเอ๋อมากเลย เอาจริงเราเล่นทอนเราป่าไอ้หนามันไว้ใกล้ตัวประกันก็ได้เนาะ
อืม โอ้ยยิงไม่โดนปาระเบิดก็ได้วะ ไปสองลูก
ว้าวสมแล้วที่เป็นชาวบาดาลน่าอุบาทจัง
เอาวิ่งไปนู่น
คาเวล่าอยู่ข้างบน
แต่หน้ากู กลับมาถอยกลับมาถอยกลับมา ใจใจเลย ยึด อยู่ในห้องข้างๆเลย
โอ
โอ้
้
อะไร1 ต่อ 1สบายสบาย
อือหือ
อืม แต่คือถ้าอะไรนะถ้าไปมันดีฟเนี่ยโอกาสเจอได้แบบ ฉลามที่เป็นฉลามโอเชียนิกได้สักตัวเลยนะ อุ้ยเชี่ยนั่น กระเทยไฟ
ใช่ไม่ได้วะได้
เข้ามาละ เดี๋ยวเข้ามาอีกตัวโอเค
มีอีกฝั่งเลยนะฝั่ง อ๋อ
จริงๆฉลามขาวอะหน้าตามันดูน่าสงสารดูเป็นฉลามที่ทำมา ที่หน้าตามันน่าสมเพชธรรมะหันเตรียมระวัง
มาระวังด้านหลัง
เนี่ยอยู่นี่
残り15秒。味方のオペレーター、敵に容器を確保させるな。バイオハザード物質に近寄らせるな。
ตัวหนึ่งไม่รู้
敵オペレーターが1人残っている。敵部隊は時間内に容器を確保できなかった。ミッションは成功だ。
จะเคยควายก็ล่ะ
จิมมี่ระวังนะ อุ้ย
มันก็มาเจาะ มาเลย โดนส่องยังแข็งขัน อ้อมอ้อมระวังอยู่ด้านนี้ทั้งคู่เลย ระวังไป มาแล้วสองตัว เดินเข้ามาละ สวย ไหลไปเลย หมวกแดงนี่อะไรนะหมวกแดงนี่อะไร
ได้มาก็เลยใส่
ธรรมะต้องพูดอะไรนะ หนูก็ไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไง
ก็ไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไง
โอเคจ้ะ เฮ้ยวันนี้เอาแค่นี้เด้อ
โอเคค่ะ
โอ้ย เฮ้ยได้อีกตัวเลย
โอ้สวยที่โก
อ่า
เฮ้ยเฮียมันยิงกูแล้ว เฮ้ยอย่ามีตัวนะระวังนะระวังนะ
เฮ้ยเอ้าไอ้เชี่ยไม่ตายวะ จะตายเหรอจะเข้าเลือดเหลือประมาณ30
นี่ระวังมีตัว ไอ้ตรงที่อยู่ฝั่งที่จิมมี่มาตะกี้คือ อะไรนะไอ้ เท้าอ่ะ
จะเข้า
แขน
อืม
แขนสั่นสัก
เรียบร้อย ลาบวชเถอะ
เหมือนจะเข้ามาละ
เข้าแล้วเด้อ
สวย
ไอ้สวยที่โก
มาข้างหลังอีกคือไอ้ตัว ข้างหลังข้างหลัง บอกไว้บอกไว้
แต่มันก็เลยไม่ยิง
อีโฟหมด
อุ้ยอยู่ยาว
ลาบวช
หาย
ลาบวชเลย
บวช อยู่ดีๆก็เลยทำอันนี้เขาลบ
กูกระสุนโดนเข้าไปหลายนัดมึงไม่เจ็บ ตัวมึงบ้างเหรอวะ
มันบวช
มันบวชมันบวช
คิดอะไรคิดอะไรไม่ออกบวชก่อน
มันบวชอยู่มันมี
มันบวชอยู่
บวชกระเตง
มันมีธรรมะ
เออ
คุ้มครอง
ธรรมะไม่ช่วยใครหรอกวะโธ่
เออ อูทำมาไม่ช่วยใคร
ยังมันเคาะเฉย
เออมันโดนแล้ว
ชิบหายแล้วพ่อคุณ
ครับ
ว้าย
เพิ่มมาไม่ได้
เกือบไปเกือบตาย
ลองนะใช้เข้าไป
เอ ออยู่ โอ้ยยังไม่ อยู่หลายฝั่ง
เลล่า
ล้ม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 เลล่าล้ม
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
เอาไม่ล้มหรอเอ้ยได้อยู่
มันอยู่ร่องล่าง คือต้องบอกตีเลย
มันอยู่ในร่องนะเพราะว่านั่นละมาละมีตัวกลับ
เทนกลับไปเอาเลือดก่อน
อยู่ทำมาให้อยู่นะ
ระเบิดครับ ที่โกลาบวช อันนี้ลาตายแล้ว
ยาน่ายาน่า
เดี๋ยวไปห้องน้ำเสียเปรียบ มันอยู่
และ โอ้โอเค
เฮ้ยลากหัวคม
แอดปะ
ไม่มันอยู่ในห้องนั้นแหละถ้ารู้สึกนะ
เออยังอยู่นะ ห้องไฟที่ทำมาเนี่ย
มันอยู่ในห้องเล็กอะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ไม่ย้ายไปแล้วอ้อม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 
ห้องเขา
เอ้ยไม่จอดำอ่ะ
เอ้ยอ้าวโดนเฉย
เออแต่โอเคนะ
เอ้ย มากดทีวีเหรอทำไมทีวีเปลี่ยนวะ
แต่เราชนะบอกคน
ทำไมอยู่จอดำอ่ะ
แต่ เออแต่ยิงโดนนะ
แต่ยิงโดนใช่ไหมโอเคเออ
เอชนะด้วย
Beautiful.
beautiful แบบงงๆเลยว่ะ
อย่าขึ้นไปข้างบนมีระเบิดอยู่ โอเคโอเคถ้างั้นถ้าทำมาว่างั้นก็โอเค เออมันเอาธรรมะไปตรงไหน
อ้าวสเปซมารีน
เออห้องพยาบาล
ด้วยเหรอ
อู้ตายทิมี่ว้ายขอโทษขอโทษ
เอา
เราโดนแฟนอยู่
เอาเอา
เราไม่รู้ โอ้ยขอโท
ฆ่าใครไม่ฆ่าฆ่าคนที่
ษ ขอทิมี่
เก่งที่สุดด้วย
อู้ตาย กดพี่นะจะยิงไปกดมือดู
ยังอยู่เหรอ
อุ้ย
อ้าว
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น ลีลีลี
เชี่ยถอยหลังติดแล้ววะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออใหญ่ฮัสซา
นี่เอาอีกแล้ว
เป็นมารีนค่ะ
นี่โดนแล้วโดนแล้ว
เอา
<laughs>
เล่นตัวเองซะงั้น
เออลืมไปเพราะมันเป็นคนไทยด้วย
support ทำมาให้ได้ ก่อนที่กำลังจะ boost ได้ละ
มาแล้วมาเลย
ระวังระเบิดบดชีนะ
เฮ้ยมีแบบชิ
เข้า
ตายห่าแล้วพวกมึง
ปั๊บดันไง
สวย
อยู่ในควันนะฟอร์ด
เฮ้ยมีคนลอยหลัง ยังไงล่ะยังไงล่ะ
เออคนไทยใหญ่ฮัสซาดมาดิ
เออ เอาเคนลองดูแล้วเคนจะเข้าใจว่า Space Marine คืออะไร
สเปซแบบอวกาศอะไร
อวกาศใช่
เออใช่
มันน่าจะทำแบบว่าอะไรนะ collab กับไอ้ Warhammer นะแล้วแบบให้ใส่ชุดเนี่ย ชุดหนาๆเข้าไป
สเปซมารี อ๋อ
ตี
แล้วมาเหมือนไลฮาร์ดเลย
เออชุดไม่เหมือน Reinhardt ใช่ใช่
โอ้อาม คือเป็นเกมที่พี่ธรรมะชอบเล่นนะ
เปล่าเปล่ามันเป็นการ
ประตูประตูประตูฟิก้า เดินมาถูกกล้อง
อุ้ยเลล่าครึ่งหลอด เข้ามาสองตัวจิมมี่ โอ้
ยาก
9 โมงต้องถึงป่ะ เฮ้ย boarding time คืออะไร
ฮะ boarding time ก็เวลาออกไง
ออกอะไร
เวลาเครื่องออกไง
เครื่องออก10 โมง
เวลาขึ้นเครื่องแบบ boarding time
เวลาขึ้นเครื่อง เวลาขึ้นเครื่อง
เวลาขึ้นเครื่อง9 โมง 35หรอ
อืม
เออไปต้องไปก่อน
ต้องไปก่อนเนียนเนียนไปเชียงใหม่
อ๋อ
ไปก่อนเด้อ
ขนาดนี้ยังต้องออกรถ 6 โมง
6 โมง
อาจจะไม่ดีตี 5
ตี 5
ตาย6 โมงตื่น6 โมงตื่นทันไหม นี่อะไรวะ
ลงมาก็จะเห็นใครก็ไม่รู้นั่งทำสะพาน
อะไรนะใครก็ไม่รู้นั่งทำสปา
สะพาน
สะพานสะพาน
สปาตกใจที่ได้ยินว่าสปาที่เรียก
เอ้ยเดี๋ยวนะเราแบบไม่เอาพวกสกินแคร์ที่เลยเนี่ย
ทำมาเอา
ที่สปา
ไอ้น้ำเยอะว่า
ได้สปาใช่ไหม
เออตอนแรกคณะก็สปาเหมือนกันสปาแล้วก็แบบเอ้ยสะพานหรือเปล่า
เออว่าลงมาแล้วเห็นธรรมะ แบบเห็นธรรมะนั่งเอาผ้าโพกหัว
พาโหหัว
แล้วเอาแตงกวาแตงกวาปิด
อบไอน้ำ
ปิดตา
ปิดตา
ตาอยู่
ถ้ามึงไม่ถึงร้อย
ผมไม่เข้าใจว่าเขาทำอย่างนั้นกันทำไมอะ
ผ่อนคลาย
บำรุงไงเสริมสวย
ลง
การผ่อนคลายมันดีเหมือนกันนะ
ไอ้ขอบตาไม่ดำ
อ่าผู้
อืม
เออ
หญิง
ทำมาก็เอาแบบฟันแตงกวาเอาแตงกวาถูตาเลยนะ
ไปถูทำบ้าเลย
<laughs>
ขวดไม่เกิน100 มิลหรือว่าทั้งหมดไม่เกิน100 มิล
โอ้ยโอ้โห แม่ง
เออประตูอีกห้องหนึ่งอะไอ้ฝั่งรถ
เสียทุกปืน
ซ้ายจิมมี่ ไปไหนแล้ว
อยู่ตรงนี้
มันจะย้ายที่มาเลย
สติแตกไปดิสติแตกไปดิ
สติแตกช่วยกันกดค่ะ
สติแตกไปดิสติแตก
แม่งโผล่มาในแขนไอ้สัส
เนี่ยอะไรมึงวัยรุ่นโตมา
ยิงควันหรือไฟไม่รู้
ไฟ
สติแตกไปดิ
มีไฟ
เอ๊ะ
ยิงควันค่ะควันเป็นวงกลมเลยอ่ะ
สติแตกไปดิ สติแตกไปดิ
เข้ามาแล้วนะ
อืม
ยังไม่รีโหลดหรอ
อื
โอ
เฮ้ยโอ้ย
้
ไฟเลทฉันเยอะกว่า
ย
สติแตก
ไหลเลยสติแตกไปเลยนั่นไหลไปอี
อ๋อ
ก
เหมือนลื่นอะ
ปืนลื่น
พื้น
ไม่มันเหมือนขับไอ้แคปิตอลแม่งลื่นอะ แล้วก็ล้มลงไป
ลื่น
สะดุดกระสุนนะ
<laughs> กระสุน
ยิงเยอะไง
เหยียบเหยียบเป่า
กระแทกหัวลวก
เพื่อน
กระสุน
อืม
การตายที่อนาถจริง
วงวานครับสงสารเขานะครับ
แม่โคตรดีเลย
มีตัวพี่ต่อ
เออติ้ว
เปียด้วยเหรอนะ อย่างปัน
เห็นว่าดี
อย่างฮา อยู่แล้วพี่ต่อ
โดนได้ไงวะ
ไม่มีตัว
ยาสมิหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์ซ้าย
ธรรมะมันเอาธรรมะไปตรงไหน
วิ่งออกไปแล้วนะ อีอินเดีย อินเดียนา อุ้ยจิมมี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยใส่กาพี่ต่อเอาอ่ะ
ดีนะปืนกระสุนเยอะ
กระสุนกูกระจายเว้ย
<laughs> ล่างพี่
โอ้โหเด็ด
หลังแอนเลยสัส
ตับนี้เพื่อเธอ
ต้องบุกไป
มากระเป๋าสะพายสีแดง ไม่งั้นกระเป๋าลากก็ได้แต่กระเป๋าลากก็เอาขึ้นเครื่องบินง่ายใช่ไหม
เอาอีกแล้วนะ
วางชั้นสองอะ
เพื่อน
ยิงไอ้นี้ให้หน่อยโอเค
โอ้โห
เข้าได้
สุดวะ
โอเคโอเคเข้าได้ครับ
ประตูขวา ขวาเวลา
เอ้ยไอ้ล่าแม่ง
โอ้ยยังมัน ว้าวโอเค
เอ้ย
เอ้ย
อืมสัตว์ใจกูหน่อย
ยังไงยังไงยังไงครับไหลโอ้ย
ไอ้ล่าไอ้ล่าเอ้ย นี่จิมมี่งดงามงดงาม
นี่
มาดิไอ้น้องชั่ว
ไม่พอทับแล้วเว้ย เออนี่ตะเบะลูกเสือ
โซเฟียปากใหญ่ไหม
ใช่ริมฝีปากเอิบอิ่ม
เห็น
ปากบาน
ริมฝีปากเอิบอิ่มอะไรนะ ขนตางดงาม
จูบน้องตัวเองมาก
ดูดไปอันนี้ไม่ได้จูบแล้วเป็นดูดวิญญาณ
ดูวิญญาณ